สภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับเร่งร่างกรอบการพูดคุยสันติภาพชายแดนใต้ติดตามกับคุณพิษณุแป้นวงนะครับมีรายงานสดเข้ามาครับ
ครับคุณรณภพครับโดยทางด้านของเลขาสมช.ยังระบุด้วยนะครับว่าปัญหาผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นปัญหาแทรกอีกปัญหาหนึ่งที่ต้องเร่งแก้ไขครับ นายอนุสิษฐ คุณากรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าการร่างกรอบในการพูดคุยสันติภาพว่าขณะนี้กำลังเร่งดำเนินการในการร่างกรอบซึ่งเน้นเรื่องการพูดคุยเพื่อสร้างความเข้าใจเป็นหลักขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำเรื่องการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการต่อไปโดยในระดับสมช.ก็จะมีการผลักดันเรื่องการพัฒนาให้มากที่สุดเชื่อว่าการให้ความสำคัญกับประชาชนเป็นสิ่งที่รัฐบาลเดินทางมาถูกทางแล้วทั้งนี้ยอมรับว่าปัญหาผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ก็เป็นอีกปัญหาแทรกซ้อนที่ต้องเร่งแก้ไขส่วนการทำงานของสมช.ร่วมกับภาคส่วนต่างๆทั้งสอบต.กอรมน.สำนักงบสำนักงานกพ.กพร.สภาพัฒน์และอีก55หน่วยงานได้ร่วมมือกันดำเนินการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างดีสำหรับมาตรการรับมือในช่วงปีใหม่ในพื้นที่ภาคใต้ไม่ได้มีการปรับแผนรับมืออะไรเป็นพิเศษแต่จะดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่ ส่วนเมื่อถามเรื่องของขวัญปีใหม่ที่ทางสภาความมั่นคงจะมอบให้กับประชาชนเลขาสมช.ก็บอกว่าจะตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดครับคุณรณภพครับ